การสูญพันธุ์ใหญ่ครั้งที่ 6 ครั้งรุนแรงสุดไม่ได้เกิดจากปรากฏการณ์ธรรมชาติ แต่เกิดจากมนุษย์ ภาพ ประกอบเนื้อหา การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ที่ผ่านมาทำให้สิ่งมีชีวิตบนโลกไม่ว่าจะเป็น พืช สัตว์และมนุษย์ต้องสูญพันธุ์ไปพร้อมๆกันหรือในเวลาไล่เลี่ยกันมีสาเหตุมาจาก ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ แต่การสูญพันธุ์ใหญ่ครั้งที่ 6 นักวิชาการจำนวนมากประเมินว่าจะเกิดจากมนุษย์เป็นหลัก ภาพ ประกอบเนื้อหา การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ ประวัติศาสตร์ของสิ่งมีชีวิตบนโลกประมาณ 4,500 ล้านปีที่ผ่านมาเกิดการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่มาแล้ว 5 ครั้งมีรายละเอียดสรุปได้ดังนี้ ครั้งที่ 1 เกิดเมื่อประมาณ 450 ล้านปีก่อนในปลายยุคออโดวิเชียน สาเหตุจากเป็นยุคน้ำแข็งปกคลุมทั่วโลก น้ำทะเลกลายเป็นก้อนน้ำแข็งยักษ์ ทำให้น้ำทะเลลดระดับลงไปร่วม100 เมตร เป็นเหตุให้สิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ที่อยู่ในน้ำสูญพันธุ์ราว 60-70% ครั้งที่ 2 เกิดเมื่อประมาณ 360 ล้านปีก่อนในยุคปลายเดโวเนียน สันนิษฐานว่าเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศ ทำให้สายพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในน้ำราว 70% และปะการังสูญพันธุ์เกือบหมด ครั้งที่ 3 เกิดเมื่อประมาณ 250 ล้านปีก่อนตอนสิ้นยุคเพอร์เมียน สาเหตุนั้นมีการสันนิษฐานเป็น2แนวทางคือเกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟยักษ์ในไซบีเรีย หรืออุกกาบาตชนโลก สร้างความเสียหายร้ายแรงที่สุด ทำให้ชนิดพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตหายไปถึง 97% ครั้งที่ 4 เกิดเมื่อประมาณ 200 ล้านปีก่อนในยุคจูราสสิก เมื่อภูเขาไฟใต้น้ำระเบิดที่ตอนกลางมหาสมุทรแอตแลนติก ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนสายพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตครึ่งหนึ่งหายไป ขณะเดียวกันทำให้ไดโนเสาร์ที่เพิ่งปรากฏขึ้นบนโลกเมื่อประมาณ 225 ล้านปีมาแล้วสามารถแพร่พันธุ์ขยายพันธุ์ไปร่วม 400 ชนิด ครั้งที่ 5 เมื่อประมาณ 65 ล้านปีก่อนในยุคครีเทเชีย ครีเทโซส เกิดจากอุกกาบาตเส้นผ่านศูนย์กลางกว้างประมาณ 10 กิโลเมตร พุ่งชนโลกด้วยความเร็วประมาณ 100,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อนจะตกลงที่บริเวณแหลมยูกาตาน ประเทศเม็กซิโกความเสียหายที่เกิดขึ้นเทียบเท่าระเบิดนิวเคลียร์ 1,000 ล้านลูกแผ่กระจายไปทั่วแผ่นดินและมหาสมุทร หากครั้งที่ 6 นั้นคาดว่าจะรุนแรงกว่าทุกครั้งอัตราการทำลายล้างสูงกว่าในอดีตถึง 100 ถึง 1,000 เท่า การสูญพันธุ์ใหญ่ครั้งที่ 6 สาเหตุการสูญพันธุ์ครั้งนี้คือการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรมนุษย์ และการผลิตในปริมาณมากตั้งแต่ปี 2023 มีรายงานว่า สัตว์กินพืช เช่นช้าง กระทิงและอื่นๆ มีความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์มากขึ้น เนื่องจากพวกมันต้องกินอาหารในปริมาณมาก และต้องอาศัยพื้นที่ขนาดใหญ่ในการหาอาหาร ป่า ซึ่งทับซ้อนกับพื้นที่ของมนุษย์ นำสู่การขัดแย้งนี่ยังไม่รวมการสูญพันธุ์ของนกบางชนิด ปลาบางสายพันธุ์และอื่นๆ คาดว่าก่อนเข้าสู่คริสตศตวรรษที่ 20 สิ่งมีชีวิตเดียวที่จะหลงเหลือบนโลกก็คือ มนุษย์ การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่จากมนุษย์คราวนี้ มีนักวิชาการเรียกมันว่ายุคแอนโทรโปซีน ซึ่งคือยุคที่มนุษย์เป็นศูนย์กลางการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาและนิเวศวิทยา เป็นยุคที่มนุษย์ใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมเกินขีดจำกัด ภาพ การเลี้ยงไก่ในอุตสาหกรรมอาหารขนาดใหญ่เพื่อรองรับประชากรมนุษย์ สัญลักษณ์สำคัญของยุคแอนโทรโปซีนคือ ไก่ จากไก่ป่าสู่ไก่บ้าน และไก่ในการเลี้ยงแบบอุตสาหกรรมอาหารขนาดใหญ่ทั่วโลก ที่มีการปรับปรุงสายพันธุ์ให้มันหิวเร็ว ต้องกินอาหารมาก โตไวและมีปริมาณเนื้อมากในแต่ละปีมนุษย์บริโภคไก่ถึง 60,000 ล้านตัว ส่งผลให้มีการบุกรุกพื้นที่ป่าเพื่อปลูกข้าวโพดและถั่วเหลืองที่เป็นอาหารของไก่ ฟอสซิลกระดูกไก่จำนวนมากดังกล่าว อาจเป็นหลักฐานทางธรณีวิทยาที่ชัดเจนที่สุด ถึงสิ่งที่มนุษย์กระทำในยุคนี้ ยุคแห่งการสูญพันธุ์ใหญ่ครั้งที่ 6